พูดเรื่องอะไร
คิดว่านี่มีค่าสักเท่าไหร่ล่ะ
ไม่รู้สิก็ใหญ่ดีอ่ะ เออก็คงได้สักสิบเซน
สิบเซนเหรอทรัฟเฟิลขนาดนี้เนี่ยนะ
นี่ไม่ใช่ทัฟเฟิลมันเป็นแค่มันฝรั่งเก่าๆ คิดว่าเป็นทัฟเฟิลเหรอ นายหามันเจอเฉพาะที่อิตาลีและก็ฝรั่งเศสเท่านั้นนะ <laughs> โอ้ยคิดได้ยังไงอ่ะเบื่อจริงๆเลยให้ตายดิ
Ay, no me digas que me pensando que no patata de ellos. No tienen nada en la boquita.
เป็นงี้ได้ไงอ่ะ
นั่นนายยังมีฉันนะ
นายอยากไปเที่ยวอิตาลีหรือฝรั่งเศสบ้างไหม
แต่ด้วยความยินดี
มุก
หมายความว่านายจ่ายทั้งหมดนะ
ทำไมสกปรกอย่างเงี้ย หนูทำเลอะเทอะหมดเลยอ่ะ เช็ดเลย เช็ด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 อย่างนี้เลย
อะไร นี่ฉันอยู่ในรายการเรียลิตี้โชว์เหรอ หวัดดี
เช็ดตรงนู้นด้วย หนูทำหกอ่ะ ตรงนู้นด้วย ตรงนู้นหนูทำหกเลอะเทอะหมดอ่ะ หนูทำหกเลอะเทอะหมดเลยอ่ะ ไปเช็ดเดี๋ยวนี้เลย เลอะหมดเลยเห็นไหมเนี่ย ไปเช็ดเลย